สวัสดีครับ ผมพีชจาก SiamEnzo AutoCar นะครับผมรถมือ 2 คันสภาพคุณภาพเกรด A วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆทุกคนมาดูรถที่อยู่ด้านหลังผมครับ Mazda CX-5 2.2 XDL ขับ 4 เครื่องดีเซลปี 2014 ราคาขายอยู่ที่ 399,000 บาท ดอกเบี้ยก็เริ่มต้นพิเศษเลยอยู่ที่ 2.89%ต่อปีผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง และที่สำคัญยังไม่พอร้านเรานะครับมี warranty หลังการขายให้กับลูกค้านะครับ2 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตรรถของเราทุกคัน ผ่านการตรวจสอบคุณภาพจากทีมงาน One Two Car Inspection เป็นที่เรียบร้อยว่าได้รถคุณภาพเกรด A อย่างแน่นอน ผมจะพาเพื่อนทุกคนมาดูรถที่อยู่ตรงนี้ของเรา ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ มีไฟตัดหมอกให้ กระจังหน้าเป็นรังผึ้งตามสไตล์ของ Mazda เลยนะฮะ มีตาโลโก้ Mazda ใหญ่ๆให้ตรงนี้ มีเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้ทั้งหมด 4 จุด ล้อแม็กจากโรงงานเดิมๆ ล้อแม็กคันนี้คือดูมีความเท่มากๆ มีมิติสวยงาม ตัวกระจกด้านข้างปรับเป็นแบบไฟฟ้า ไฟเลี้ยวติดให้ตรงนี้ด้านข้าง และกุญแจก็เป็นระบบ keyless เช่นกัน ทีนี้มาดูในส่วนของด้านล่างถัดลงมาจากประตูจะเห็นได้ชัดเลยคือสีขาวตัดกับสีดำมีความเป็น two-tone สวยงาม ส่วนด้านหลังตัวนี้กระโปรงภายในมีความกว้างมากๆ สามารถใส่กระเป๋าเดินทางไปท่องเที่ยวได้หลากหลายใบมากๆเลย นอกจากด้านในไม่พอครับ ยังมีส่วนของกล้องมองหลังตรงนี้เพิ่มเติมให้ และก็มีเซ็นเซอร์ให้อีกทั้งหมด 4 จุดตรงนี้ ไฟเลี้ยวไฟท้ายไฟเบรกทุกอย่างใช้งานได้ครบบอกเลยดูจากภายนอกตรงนี้สวยงามมากๆ เราไปดูกันภายในกันบ้างดีกว่าว่าภายในจะเป็นยังไง อย่างแรกเลยครับ พอเราเปิดประตูเข้ามา สิ่งที่เราจะเห็นหลักๆ เลยเป็นเบาะหนังสีดำฝั่งคนขับ เป็นเบาะไฟฟ้านะครับผมขับทางไกลบอกเลยว่าสบายมาก ไม่ปวดเมื่อยขาอย่างแน่นอนนะครับในส่วนของฝั่งคนขับจะมีส่วนของ control ในเรื่องของประตูกระจกให้อยู่แล้ว เวลาเราสตาร์ทรถคันนี้จะเป็นระบบ push start พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบ 3 ก้านทรงสปอร์ตของ Mazda มี cruise control แล้วก็มี multifunction ให้ มาดูในส่วนของตัวคอนโซลด้านหน้ากันบ้างดีกว่า ด้านหน้าเนี่ยเป็นคอนโซลหนังมีความนุ่มนะครับตรงนี้ติดมาอย่างดีแล้วก็เป็นสีดำที่มีความเงาตัดกับสีดำด้านในส่วนของตัวหนังนะครับผมเป็นส่วนของหน้าจอสามารถที่จะฟังเพลงวิทยุเสียบ USB ใส่ CD ก็ได้ต่อ AUX ต่อ Bluetooth เป็นฟังก์ชันในส่วนของเครื่องเสียงต่างๆของเราถัดลงมาเป็นระบบของช่องแอร์ช่องปรับอากาศตรงนี้ก็มีการดีไซน์มาให้มันดูมีความเป็นสปอร์ตมากขึ้น แล้วก็ในส่วนของแอร์ก็จะเป็นการปรับแยกแบบซ้ายขวาตรงนี้ให้เรา แล้วก็มีระบบเซ็นเซอร์ auto park sensor ตรงนี้ให้เราด้วยนะครับลงมาอีกนิดนึงครับคันนี้เป็นเกียร์ออโต้เครื่องดีเซลมี quick shift อยู่ในตัวนะครับผมนะฮะเกียร์ออโต้ใช้งานก็ไม่ได้ยากมากมายเท่าไหร่นะครับเวลาใส่เกียร์ถอยหลังปั๊บเนี่ยนะครับก็จะมีกล้องมองหลังขึ้นให้เรานะครับแบบนี้เลยมีกล้องมองหลังให้เราแบบนี้นะครับขึ้นมาอย่างชัดเจนให้กับเรามากๆเลย แล้วก็มีที่วางแก้วตรงนี้ให้กับลูกค้า 2 ท่านนะครับผมนะส่วนของที่เก็บของเราเปิดมาสิ่งที่เราจะเห็นแรกๆเลยก็คือในเรื่องของตัวช่องเสียบไฟขนาด 12 โวลต์ 1 จุด แล้วก็ช่องเสียบ USB กับ AUX ให้อีก 1 จุดตรงนี้เช่นกัน และที่สำคัญครับขาดไม่ได้เลยก็คือเรื่องของการตรวจสภาพรถจากทาง One Two Car Inspection ของเรา เรามีใบ cer รับรองแบบนี้ว่ารถของเราทุกคันครับไม่มีการชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอนนะครับผมทีนี้ไปดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างดีกว่าว่าจะมีอะไรบ้างนะครับผมมาต่อในส่วนของด้านหลังเนี่ยก็เป็นเบาะหนังสีดำเช่นกันนะครับผมเบาะมีความขนาดใหญ่ มาก ๆ ระดับหนึ่งนะฮะ มีความกว้าง มีความหนา มีที่พักแขน แล้วก็มีที่วางแก้วให้กับลูกค้าตรงนี้ด้วย ซึ่งบอกเลยว่าภายในภายนอกรถคันนี้น่าใช้งานมาก ๆ เป็นรถครอบครัวที่เดินทางแบบสบายจริง ๆ นะฮะ เพราะว่าทุกสรีระในการนั่งในการขับขี่รถคันนี้ออกแบบมาดีไซน์ได้ดีมาก ๆ ครับผม เดี๋ยวเราไปสรุปกันที่หน้ารถครับ หลังจากที่ผมพาเพื่อนทุกคนไปทัวร์ดูทั้งภายนอกและภายในของรถเจ้าตัว Mazda CX-5 คันนี้ครับบอกเลยราคารถคันนี้ครับแค่ 399,000 บาทเท่านั้นเองครับ แล้วใครที่จัดไฟแนนซ์ก็ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละ 7,000 กว่าบาท ราคาถูกมาก ๆ ครับผม และท่านไหนที่สนใจสามารถเข้ามาดูรถได้ที่สยามเอสโซโตคาของเรา ตั้งอยู่ในตลาดพีเจคาติดกับถนนกาญจนาภิเษกเยื้องเดอะมอลล์บางแคหรือว่าลูกค้าท่านไหนที่อยู่ไกลอยากจัดไฟแนนซ์แต่ไม่สะดวกเดินทางมาเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่ครับแล้วก็จัดส่งรถให้กับลูกค้าถึงหน้าบ้านเลยนะครับและใครที่สนใจสามารถติดต่อผมเข้ามาได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ด้านล่างตรงนี้ให้ได้เลยนะครับผมโทรมาเลยนะครับและอย่าลืมนะครับช่องทางติดตามของเราทั้งหมด 3 ช่องทางด้วยนะครับทั้ง Facebook TikTok แล้วก็ YouTube ลูกค้าจะได้ไม่พลาดคลิปรถใหม่ๆของเราที่จะอัพโหลดให้กับลูกค้าทุกท่านได้ดูนะครับจะได้ไม่พลาดในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ